Oxidative Stress กับสุขภาพของน้องหมา สวัสดีครับ ผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข สัตว์เลี้ยงเช่นน้องหมาน้องแมว มีความหมายกับผู้เลี้ยง มากกว่าการเป็นแค่สัตว์เลี้ยง บางครั้งมีความหมายและมีความผูกพันมากเท่ากับลูกทางสายเลือดเลยทีเดียว เมื่อสัตว์เลี้ยงเหล่านี้แก่ตัวลง เขาต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ เช่นเดียวกันกับมนุษย์เรา ปัญหาที่สำคัญทางสุขภาพ ได้รับการยืนยันว่าเป็นปัญหาเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ก็คือ oxidative stress ซึ่ง oxidative stress ก็คือสภาวะที่ร่างกายของเรามีอนุมูลอิสระมากเกินกว่าความสามารถของร่างกายที่จะจัดการกับอนุมูลอิสระเหล่านี้ เมื่ออนุมูลอิสระมีปริมาณสูงเกินไป ก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับ ดี เอ็น เอ ไขมัน และโปรตีนภายในเซลล์ ท้ายที่สุดก่อให้เกิดโรคที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี หรือโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น อาร์ เอฟ ทู คือกลไกที่อยู่ในเซลล์ของมนุษย์ และสัตว์ทุกชนิดที่หายใจด้วยออกซิเจน มีหน้าที่สำคัญในการสร้างเอนไซม์เพื่อลดอนุมูลอิสระ วันนี้ถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยง และอยากดูแลให้ร่างกายของสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมศึกษาและเรียนรู้การกระตุ้น เอ็น อาร์ เอฟ ทู ด้วยกันนะครับ